สวัสดีสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ที่วัดป่าพุทธยานันทารามนะคะ เราทำพิธี งานฌาปนกิจ ให้คุณประสิทธิ์ นักร้องชื่อดัง ในลาสเวกัสของเรานะคะ คนเดียวในลาสเวกัสคนคนนี้ พูดถึง ส่วนตัวของเขาแล้วนะคะ บุคลิกส่วนตัวของเขาเขาเป็นคนที่ nice มาก ดีสำหรับทุกๆคน ไม่เคยเห็นใครว่า จะไม่ดีนะคะ เธอได้จากพวกเราไปวันที่ ยี่สิบสี่เนาะ ยี่สิบสี่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณที่ Thank you for everything you done to us in Las Vegas. You are the best. ขอบคุณ
ถึงมันจังหวะ
<laughs>
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวลาสเวกัสตลอดถึง ญาติที่เท็กซัสแล้วก็ที่เมืองไทยนะคะ วันนี้ ก็เป็นวันที่เราได้สูญเสียบุคคลที่พวกเรารักมากนะคะ คือคุณ ประสิทธิ์หรือไทยเอลวิสแห่งลาสเวกัสนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจและสู้กันมาตลอด หก เดือนเต็ม ตอนนี้ก็คิดว่า พี่เขาไปสบายแล้วนะคะ เราก็ยังคงรักอะไรแล้วก็ยังอยู่ในหัวใจพวกเราทุกคนตลอดไป
ครับผมก็เป็นเพื่อนที่เคารพรัก นับถือพี่ประสิทธิ์เหมือนกับพี่ชาย คนหนึ่ง เคยทำงานด้วยกัน แล้วก็เวลามีงานสังคมงานการกุศลต่างๆ ก็ได้รับความ กรุณาจากพี่ประสิทธิ์ซึ่งเป็นคนที่มีน้ำใจงาม เป็นคน เสียสละรักเพื่อนๆ แล้วก็ ช่วยเหลืองานการกุศลสังคมไทยมาตลอดโดย คุณประสิทธิ์เป็นคนที่มีบุคลิกภาพน่ารักมากครับ คือ เป็นคนสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน ผมไม่เคยเห็นคุณประสิทธิ์แสดงอาการ โกรธหรือไม่พอใจใคร เวลาทำงานด้วยกันแกก็จะเป็นคนที่ ที่น่ารักมากครับ ผมก็ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเสียดายว่า พี่เป็นคนดีคนหนึ่งของสังคมที่ จากพวกเราไป
ที่รักเป็นพี่ที่รักเหมือนญาติสนิท มีงานอะไรคุณประสิทธิ์ก็จะช่วยเหลือ ช่วยเหลือให้กับสังคมทำคุณความดีมากมาย เพื่อนๆรักมาก ค่ะ คิดถึงแล้วก็รักเขามากค่ะ
ปัจจโยสมนันต รปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโย
อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิหตปัจ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระสงฆ์นี่เป็นผู้ที่ต้องระลึกนึกถึงคุณของคนตลอดเวลา การระลึกนึกถึงคุณของคนผู้ให้การอุปถัมภ์เนี่ย มันเป็นคุณธรรมข้อหนึ่งที่ทำให้บรรลุธรรมได้ง่าย นะ แม้แต่ข้าวทัพพีหนึ่งพระองค์ก็ไม่ให้มี ถามเรื่องคนป่วยแล้วรู้ข่าวคนนี้หรือยัง ออกจากโรงพยาบาลแล้วไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ คือถ้า ยาสัมปโยตาธรรมาวิอาทิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง หายอยู่สุขสบาย บ่ายมาม้วย บ่ายยังรื่นเริงกาย เย็นก็ดับชีพนา เย็นยังอยู่หยอกลูกหลานด้วย คล่ำม้วย มรณา
Just want to say thank you all for showing my dad so much love and support. He loved to put smiles on people's faces. And to see you all show up and the gratitude I have for the support you've given him and our family. Being in the military, I'm always gone. I didn't get to spend so much time as an adult with him, but I'm glad he had you. Each of you who have been a part of his life, who supported him even today. He loved to sing. He loved to be part of the, the family, the community. And for that, I'm grateful. And for that, for everything you've done, I can feel it. Thank you so much.
ตอนที่เขามาอยู่อเมริกาใหม่ๆค่ะ ตอนแรกก็ลำบากมากเนาะ ภาษาก็ไม่เก่ง แต่ว่าประสิทธิ์แกทำงาน โอ้ เจ็ดวันเลยค่ะ น้องสาวทำงานช่วยกันทำงาน นี่แม่ก็
อยู่กันมาตั้งนานแล้วมีลูกมีลูกสาวอีกคนหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ เนาะ มัน บางทีคนเรา มันก็ เหมือนเราเดินข้ามสะพานเนาะ เราข้าม ครึ่งทางแล้วก็ก็จากกันไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอจากกันแล้ว พี่ก็บอกเขาว่า พี่ไม่ลืมนะเราไม่ลืมกันเพราะว่า เขา นับถือเป็นน้องถึงไม่ใช่ น้องสาวเขาเขาเลิกกันไปแล้วแต่ว่าเราก็เป็นพี่น้องกันอยู่ พี่ก็บอกว่าพี่ก็รักเขาเหมือนน้องชายจริงๆไม่ลืมกันหรอก แล้วเราก็เราก็รักกันเหมือนครอบครัวมาถึงว่า น้องสาวกับเขาจะเลิกกันแล้วแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกัน นะ เป็นเพื่อนกันช่วยเหลือกันมาอยู่เราก็รักเหมือนพี่เหมือนน้องมาค่ะ นึกไม่ถึงเลยว่าแกไม่สบายอย่างนี้แล้วก็พอ มามามาเห็นก็ดีใจนะคะที่มาเห็นแก เมื่อเดือน September เนี่ยค่ะ ก็ตกใจว่าโอ้ทำไม ทำไมถึงเนาะทรุดไวอย่างนี้ ก็เลยบอกว่าสู้ๆนะนะบอกสู้ๆบอกว่าทุกๆคนก็รักอยู่อยู่ก็เป็นคนดีสู้ๆแต่ คนเราเนาะถึงเวลาเราก็ต้องจากกันแต่ว่าเขาก็เป็นคนดีค่ะรักรักพี่รักน้อง รักทุกคนเลยค่ะแล้วก็ เราก็รักกันมาอย่างนี้ค่ะถึงเราไม่ได้อยู่ร่วมกัน น้องสาวก็เขาเลิกกันไปแล้วเขาก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ ก็ดีเนาะเข้าไปก็ว่าไม่ต้องเจ็บปวดแล้วเขาไปดีแล้วเขาก็เห็นเขาคงขอบคุณพวกเพื่อนๆพี่ๆค่ะญาติๆทั้งหลายที่มาร่วมงานมาแสดง มา มางานศพของเขาเนี่ยเขาคงขอบขอบคุณมากๆเลยค่ะเขาคงเห็นแล้วเขาคง happy นะคะเพราะเขาเป็นคน happy อยู่ให้เขา นะเขารักทุกคนนะคะแล้วก็ค่ะแล้วก็ ก็ฉันก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เออไม่นึกไม่ถึงค่ะว่า อ่าคนไทยลาสเวกัสจะมีน้ำใจงามอย่างนี้ค่ะ จริงๆถ้าอยู่ที่อื่นเขาคงไม่มีใครมาเยอะอย่างนี้หรอกค่ะแต่ที่ที่ลาสเวกัสนี่คนไทยน้ำน้ำใจงามจริงๆค่ะขอบคุณมากนะคะ แล้วไม่ลืมหรอกค่ะ ไม่ลืมหรอกนะคะขอบคุณมากค่ะ